นี่ เดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ทิ้งเลย ครับ
ถ้ามันไม่ได้การละช้างหยอด
พอหยอดเลยเราจะใส่ของแท้เข้าไปนะครับไฟลัมโบแท้เลยนะครับเป็นของแท้เลยนะครับก็ดูแล้วกันว่าขโมยง่ายหรือเปล่า หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้ไฟมานะครับวันนี้เราจะมาติดตั้งนะครับเราจะพามาดูว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับผมนี่นะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ทิ้งเลยเราจะใส่ของแท้เข้าไปนะครับอันนี้เป็นไฟลัมโบแท้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นของแท้เลยนะครับเป็นมือสองนะครับผมนี่เราบอกให้ดูก่อนเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุมานะครับเนี่ยมันแบบอาจจะมีขาหักอะไรเงี้ยเนี่ยนะเนี่ยเขาซ่อมแล้วนะครับผมผมไม่ซีเรียสนะครับจะขาหักจะอะไรก็ช่างนะครับขอแค่เลนไม่แตกก็พอนะครับผมนี่นะครับนี่ ก็ขอบคุณพี่เก่งด้วยนะครับผมพี่เก่งคัมพีร์คัมพีร์เสนากิจนะครับจัดมาให้นะครับหนึ่งข้างนะครับนี่ข้างนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกันดีกว่าว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับมา มาเริ่มมาเลยดีกว่า ไม่ถึงปะวะ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ พอดีผมว่าจะเอาไอ้เข้เข้านะครับแต่ไอ้เข้มันเข้าไม่ได้นะครับ ผมต้องข้ามไป พอดีร้านผมก็จะค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ ได้หรอวะ ผมเหรอ โอเคครับ ตอนนี้นะเห็นไหมซุ้มมาเบียดล้ออยู่นะครับเราต้องแก้ซุ้มใหม่นะครับ อันนี้ต้องถอดล้อออกก่อนครับผม ต้องถอดล้อออกก่อนถ้าไม่ถอดล้อมันจะใส่ไม่ได้ครับ มันจะลองไฟไม่ได้เพราะไฟนี่ยัดมาจากข้างในครับผม นะฮะ
ไฟพี่ขับไปจอดก็ขโมยยากอ่ะ
โอ้ก็ดูแล้วกันว่าขโมยง่ายหรือเปล่านี่ครับ ดูก่อนแล้วกันเนี่ย อันนี้อันนี้แค่ใส่ไฟนะ แค่ใส่ไฟอย่างเดียวนะ อ๋อ อันนี้แค่ใส่ไฟเนี่ย ใส่ไฟต้องถอดล้อถอดอะไรหมดเลยครับ
ล้อนี่จากแบรนด์อะไรพี่
เอ็ม เค ครับผมนี่ครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่ครับของพี่หนุ่มเม้งกันยางนะครับผม หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอู่นี่ทำไมไม่ใช้บล็อกลม บล็อกลมเขาใช้อยู่ ทางนู้นทำรถอยู่ฮะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องบล็อกลมหรอกบล็อกมือเนี่ยครับผม นะ ไม่ต้องบล็อกลมบล็อกมือเลยเนี่ย ครับผม เอาให้คลายแล้วนี่หว่า ที่คลายหน่อยเดียว อ่ะนี่ครับ ต้องถอดน็อตล้อก่อนนะครับ อันดับแรกเลย
Two thousand years later.
นะครับ ดูล้อดิ โหล้อโคตรกว้างอ่ะนี่ครับ ล้อกว้างมาก อ่ะ นะครับ โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย
นี่คือมืดแล้วมองไม่เห็นละ
มองเห็นปะ อันนี้คือซุ้มล้อนะ ซุ้มล้อด้านในครับผม ไปเราต้องถอดซุ้มล้อออกก่อนนะ เราถอดซุ้มล้อออกก่อน นี่ พวงขัน นะครับ
อันนี้เหมือนมาสอนวิธีขโมยไฟพี่อ่ะ
เออใช่ ถ้าไฟหายเขาก็รู้ว่าไอ้ถอดยังไงวะนะก่อนที่จะขโมยนะ
ใช่
เขาก็รู้แล้วว่าวิธีถอดยังไงนะ นะฮะ น็อตไอ้น็อตตัวนี้แม่งตามมาเฮ้ย
อะไรพี่
มันแม่งตามตัวหนึ่งว่ะ มันแม่งตามว่ะ นะเดี๋ยวทุกคนต้องบอกว่าบางคนต้องบอกว่าเฮ้ย ทำไมข้างในไม่สวยเลยนี่เห็นไหม ดูไม่เรียบร้อยมันเจาะรูอะไรเยอะแยะแหม เจาะเยอะเลยครับกว่าจะปรับมาได้นะกว่าจะปรับไฟขึ้นข้างบนได้นะโหเจาะแล้วเจาะอีกดูดิ รูเหลือเยอะเลยเห็นไหม รูเหลือสามสองรู ตรงนู้นสองรู เห็นไหม รูเหลือรูเหลือนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ ก็จะเอาไฟลงมานะครับผม แล้วก็จะลองดูว่ามันติดตั้งได้หรือเปล่ามันจะพอดีหรือเปล่านะครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวยกลงมาก่อน ผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะพอดีหรือเปล่านะครับ เพราะเราก็กะมั่วๆเหมือนกันนะตอนที่เราทำนะ เนี่ย เดี๋ยวใครเห็นไฟก็ต้องว่ากากๆอีกแหละไอคนที่ชอบว่ากากๆเนี่ยมันต้องด่ากูแน่ตรงๆละ <laughs> มันต้องบอกว่าไฟอะไรมึงกากๆกว่านี้เนี่ย มันไม่ทำให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย เดี๋ยวทำได้แค่นี้เว้ย ไอ้คนที่ชอบด่ามันก็ชอบด่ากูจ้างเลย มึงทำให้กูดูหน่อยสิวะ ฮะ คนชอบว่ามันชอบว่าจังเลยวะ ยังคิดอยู่เลยว่าใส่ไฟไม่ได้ทำปลั๊กไว้นะครับถ้าเอาลงมาแล้วอ่ะมันต้องตัดต่อใหม่ไง เลยปล่อยมันก่อนห้อยไว้อย่างนี้ก่อน เฮ้ยเอาไฟแท้มาเลยดีกว่าเจ๊ป่ะ เอาไฟแท้มาดิ เฮ้ยมัน
โอ้ยจับมือเดียวยากว่ะ มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะได้วะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองถอดเหล็กอันนี้ออกก่อนวะ
มันติดเหล็กเหรอ
ไม่มั่นใจเผื่อว่ามันเหมือนจะติดว่ะ เพราะไฟนั้นมันใหญ่มากเลยเห็นปะ ดูแล้วมันน่าจะติด
ตอนนี้นะฮะก็
เดี๋ยว
รู้สึกเหมือนว่ามันจะติดเหล็ก
ติดเหล็กอันนี้นะครับเหล็กที่เราเชื่อมมาเพื่อจะรับไฟสร้างนะฮะ เราจะเอาเหล็กนี้ออกก่อน
Two thousand years later.
สรุปว่าใส่ไม่ได้ครับติดโครง ติดโครงเหล็กว่ะต้องแก้โครง โครงเหล็กที่ body รถใหม่ว่ะ ยังไม่รู้มันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ว่าจะลองแล้วหน่อยจะไม่ได้น่าติดโครงเหล็กครับ ติดก็ตัดนะครับผมตอนนี้เราตัดแล้วนะครับผม
ไหนมีอะไรผมช่วยป่ะเพื่อน
มา
เห็นโทรตามอยู่ว่าใส่ไม่ได้เหรอไฟหน้า
เออใส่ไฟหน้าไม่ได้ทำไงวะเนี่ย
อ่ะนั่นก็วิธีผมเลย
อ่ะ
ตัดติดตรงไหนตัดตรงนั้นถ้ามันไม่ได้การละช้างหยอด
นี่ นี่ตัดอะ โอ้หยอดเลย เราได้ช้างหยอดเคเบิลไทยรัฐโอ้
สไตล์เรา
เออ
ก็มันช่วยได้
นี่นะครับอ่ะเมื่อกี้เราตัดไปแล้วนะ
อืม
ติดก็ตัดเฮ้ยนี่ไม่ติดละ
ระวังโดนถลอกเพื่อน แล้วเพื่อนไม่หาอะไรมาซีนมากันถลอก
เฮ้ยเฮ้ยได้วะ
มันได้หรือเปล่าเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใกล้เคียงว่ะ เฮ้ยใกล้เคียงว่ะ
ดูหาเหลี่ยมหามุมดีๆดิ
เฮ้ย เฮ้ยใกล้เคียงว่ะเฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ยเหมือนจะได้ว่ะต้องปาดนี้หน่อย
แล้วแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันจะมีเขาเรียกเอาไว้ใส่ไอ้มันเหมือนเหมือนเป็นแคปล่า
อ๋อ
อ่ะทุกคน ใส่ได้แต่ต้องปาดนี้หน่อย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมไฟหน้าแท้เหมือนที่เหมือนที่เราบอกเลยว่าไฟหน้าแท้มันใหญ่กว่าไฟเราเห็นไหม
อืม อืม
ต้องปาดเข้ามานี่นะครับมันน่าจะขัดน่าจะเลยมาประมาณนี้ครับผมนะครับ ไฟใส่ได้
ต้องตัดไฟ
เออต้องตัด
ต้องตัดไฟออก
เฮ้ยตัดไฟเลยเหรอ
อ่า
ผมตัดไฟเบอร์ดิโอ้โหตัดไฟทำไมอ่ะนี่ครับ
เออ ตัดให้น้ำเข้าอีก
เออตัดให้น้ำเข้าอีก
กูยิ่งหนีน้ำอยู่เนี่ย
เออสรุปแล้วไฟหน้าเราใส่ได้ไหม ก็ใส่ไม่ได้เนาะเอาสรุปใส่ไม่ได้แล้วกันถ้าใส่
ได้รอช่าง
ถ้าใส่ได้เราก็ต้องตัดไฟเบอร์ต้องแก้ที่ไฟเบอร์เอานะครับ
ใช่ใส่ได้รอช่างอยู่
อ่ารอช่างอยู่
เดี๋ยวช่างลำแป๊บนึง
ช่างลำแป๊บนึงนะครับเป็นลิเก
ใช่
เดี๋ยวรอแต่งหน้าแป๊บนึง
อ่ะ สรุปแล้วไฟหน้าของเราเล็กกว่าของแท้นะครับเหมือนที่ผมบอกในคลิปเลยที่เราไปเมืองทองเราบอกว่าเหมือนไฟหน้าเราจะเล็กกว่าของของแท้
เออ เออ เออ
จริงๆครับเล็กกว่าจริงๆเห็นไหมไหนทุกคนดูนะฮะ ไฟหน้าผมเล็กกว่า ผมต้องตัดมันนี่ว่ะเนี่ย
อืมไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวใช้นี่เอาบอส
บอสเออบอสค่อยๆปั่นเอาเนาะ
ค่อยๆแยะใช่ ใช่ค่อยๆปั่นเอา
ใช่ปั่นให้มันถึงนี่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานก่อนครับเราถ่ายคลิปไปนะครับแต่เรายังไม่ลงนะครับก็เราบอกว่าไฟเนี้ยใหญ่กว่าไฟนี้นะครับไฟนี้เป็นไฟสร้างไฟนี้เป็นไฟแท้นะครับอ่ะเราบอกใส่ไม่ได้นะครับเราก็พยายามแล้วเราใส่ไม่ได้นะครับวันนี้เรารู้แล้วมันติดอะไร ติดเหล็กยึดขาไฟอันอันเก่านะครับติดเหล็กยึดขาไฟอันเก่าวันนี้เราถอดเหล็กยึดขาไฟออกนะครับเนี่ยให้ดูก่อน ให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย เอ้ยให้ดูอันนี้ก่อนให้ดูอันนี้เลยดีกว่าเห็นไหม ทุกคนว่าอันไหนใหญ่กว่ากันจริงๆแล้วมันเท่ากันนะครับผมมันเท่ากันนะแต่ตอนที่เราดูที่เมืองทองอะเนาะเหมือนว่าไฟนี้ใหญ่กว่าไหม เนี่ยทุกคนดูนะครับเหมือนใหญ่กว่าไหม ใหญ่กว่าปะ
รู้สึกมันใหญ่กว่า
อ่ารู้สึกมันใหญ่กว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่กว่านะครับมันเท่ากันนะครับผมป่ะผมใส่ให้ดูเลยดีกว่านะครับใส่ให้ดูเลยว่ามันเท่ากันนะครับผมนี่เราก็ถอดไฟอันนั้นออกใส่อันนี้ไปนี่นะครับ ให้ดูก่อนว่ามันเท่ากันนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พอดีว่าตอนนี้ยังไม่มีจุดยึดนะครับยังไม่มีอะไรยึดมันนะฮะ คือเราขาออกไปนะครับ เป็นไงวะ นี่ เท่ากันเป๊ะเลยดูครับผมสนิทไหม
สนิทเลย
สนิทเป๊ะเลยนี่ครับนี่จริงๆแล้วมันเท่ากันนะครับผมนี่นะครับเราไม่ได้ตัดไม่ได้เจียไม่ได้อะไรเลยนะครับผมมันเท่ากันนะครับไฟแต่เนี่ยมาดูดิอ่ะไอเพชรมาดิหน่อย ยกให้ดูหน่อย เนี่ยเพชรดูอ่ะลองวางลองคู่กันดิเห็นไหม ดูอันไหนใหญ่กว่า
ความรู้สึกอะคืออันนี้เพราะมันลึก
เนาะ
ใช่
เอออ่ะเดี๋ยวเราใส่นี้เข้าไปดูนะเดี๋ยวใส่นี้เข้าไปนะ ดู นี่ครับอันนี้ออกก่อน นี่จับอันนี้เดี๋ยวกลัวเป็นรอยมากเลย อ่ะ ถือไว้ก่อนระวังนะ อ่ะดูอันนี้นะ นี่นะครับ เฮ้ยจริงๆแล้วมันเราก็คิดว่าของเราอะเล็กกว่านะครับวันนั้นเราไปที่งานเมืองทองใช่ป่ะเราไปเจอรถแท้อยู่คันหนึ่งสีแดงนะ สีแดงเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมไฟเราเล็กจังนะครับทำไมไฟของเขามันไฟของเขามันมันใหญ่จัง นี่ เห็นปะ นี่เท่ากันไหม
เอาเลย
เออเท่ากันมันแสดงว่าเราคิดไปเองใช่ไหม ดูขอบดิ นี่ เท่ากันนะครับผมเห็นไหม เออ สรุปแล้วผมคิดไปเองนะครับผม ไฟสองอันนี้เท่ากันนะครับผมเนี่ยนะฮะอ่ะ ไฟแท้กับไฟสร้างนะครับ เท่ากันนะครับผมนะฮะแล้วคราวนี้ผมจะถอดอันนี้ขายละเผื่อใครสนใจก็ทักมานะครับ คู่หนึ่งสองหมื่นห้าเนี่ยเนี่ยซ้ายขวาเลยนี่นะครับ ซ้ายขวาเลยนี่ฮะ ใครอยากได้ก็เอาไปเลยเผื่อใครแบบว่ามีแนวทางในการที่ว่าจะสร้างรถบ้างนะก็จะได้รู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้นะคุณสร้างรถนะครับคุณยังไม่มีไฟแท้นะครับคุณเอาไฟนี้ไปลองก่อนได้นะครับวันหนึ่งมีเงินแล้วมาซื้อไฟแท้ใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาหนึ่งข้างนะครับผมก็ยังไม่ได้เป็นคู่นะผมได้ไปแค่ข้างเดียวนะครับ ก็เก็บตังค์สักพักนะครับเดี๋ยวซื้ออีกหนึ่งข้างนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปผมให้จบนะครับแล้วก็ให้ผมได้มีตังค์ได้ซื้ออะไหล่แท้มาใส่นะครับผมขอซื้อไฟแท้อีกข้างเดียวผมก็พอแล้วผมไม่ทำอะไรมันละนี่นะครับขอซื้อข้างเนี้ยอีกข้างเดียวพอละรถผมไม่ทำอะไรละแล้วนะครับ step ต่อไปคือรถผมจะทำถุงลมไฮดรอลิกนะครับแบบกองพื้นเลยนะครับก็คือจะเอาไว้โชว์อย่างเดียวละจะ up แค่ไฟอย่างเดียวจะไม่ up อะไรต่อแล้วครับเนี่ยจอดฝุ่นกลางเลยเนี่ยทุกคันเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิ ดูจอดฝุ่นนู่นทุกคันเลย จอดฝุ่นกลางเลยครับผมก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ up อะไรนะครับก็จอดฝุ่น กลางๆอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราใส่ไฟเสร็จแล้วนะครับเอาซุ้มออกนะครับทำไมเราซุ้มออก เดี๋ยวเราจะจัด fitment รถใหม่นะครับให้รถแบบเตี้ยแบบกองพื้นเลยนะครับแล้วก็ทำซุ้มใหม่นะครับทำโป่งใหม่นะครับนี่ครับเดี๋ยวจะแบบแนบพื้นเลยแบบนิ้วสอดไม่ได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปให้จบนะครับเพื่อให้กำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมไปเล่นคลิปรถกระบะฟอร์ดด้วยนะครับที่ผมเล่นกิจกรรมกันนะครับผมแจกล้อแม็กฟรีหนึ่งชุดนะครับผมสุ่มแจกนะครับเดี๋ยวผมจะแบบเขียนรายชื่อทุกคนเขย่าเขย่าแล้วก็สุ่มแจกเอานะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมนะครับก็ฝากดูคลิปให้จบนะครับให้โฆษณาเข้านะผมจะได้มีเงินทำรถ up step ต่อไปแล้วก็ให้ผมได้สร้างบูกตินะครับคันที่ผมอยากจะทำนะครับโอเคครับผมกิตเรสซิ่งครับสวัสดีครับ